ก็ตอนนี้ ได้มาถึงจังหวัดน่านแล้วครับ ดูอันนี้มัน จะเป็น ภูผานะครับ บ้าน ผาตู้ จะเป็นภูผา ในจังหวัดน่านนะครับนี่ สวยงาม ต่างกับ หญ้าใหม่ครับต่างไปอำเภอปัว กำลังจะ ก่อสร้างใหม่หมดเลยครับ เพิ่งมาถึงครับตอนเช้ามาถึงจังหวัดน่าน นี่เป็นเส้นทางใหม่ ไปอำเภอปัวนี่ บ้านผาตู้ จะเป็นผานะครับภูนี่เป็นผาตู้ สวยงาม บ้านผาตู้ นี่คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลท่าวังฝา มาจากสกลนครแล้วครับ สกลนครก็ไปเอว4 วัน รู้สึกบ่สบายปวดโรคโควิดติดโรคโควิดเลยกลับ อันนี้มา เอวอยู่น่านครับ ต้าของฝาครับ มาต่างฝามาเอวต่างฝา เราจะไปอำเภอปัวครับ ตอนนี้ก็ ออกไป อำเภอปัวครับ นี่คืออำเภอปัวครับ จะไปลงจากรถ จะไปบ่อเกียครับ ไปแอวบ่อเกียนะครับ มาแอววัดภูเก็ตครับ มันเป็นวัดภูเก็ต
เป็นไร
วัดภูเก็ต ก็36
Normal temperature.
คือได้ยินเสียงพิณเสียง ฮะ เออ ขายปิ้นนะครับ